ไม่โดนมาวะ
One op 4 remaining.
เฮ้ย พวกกูดู
You are being tracked.
อ้าว
โอ้ยเกินไปแจ็ค เอ้ยอันนี้คือมึงแอคอยู่เหรอ ฮะ แจ็คมึงแอคเหรอ
เดี๋ยวลงเนี่ย
พยายามแบบพับกล้องแบบให้สุดๆอ่ะ
โอ้
ไปตรงนั้นอ่ะ
โอ้ สู้ กูบอกเลยกูบอกเลยตัน
Window
กูบอกเลย บอลเตะเหรอหน้าที่กูเอง
เอามาเลยเดี๋ยวดู
หน้าที่กูเอง หน้าที่กูเอง
ระเบียงเจาะ
หน้าต่างเทเลสกับหน้าต่าง
เฮ้ยโอเค ครบแล้ว
โอเคโอเค
ประตูท้ายประตู ทะเลสอ่ะ
โอ้โห
โคตรเยอะ
ต่อให้ยังไงก็ตายกูบอกเลย
ไปไหนไม่ได้
ตามหลังว่าเต็มเลย
กระเป๋ากลาง
สอนน้องเขาแบบว่าเริ่มจาก support ก่อนอะ พยายาม
เรื่องสอนกัน support
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
นี่ไง
มีป่ะมีป่ะ
มาละ
มีตัวนึงมีตัวนึงมีตัวนึง
ตายสวยน้องปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยสวยเก่งมากเก่งมาก
พี่จะเล่นก็บอกผมนะผมดูซีรีส์อยู่มันจบแล้วเหลือ1 นาทีนะ
เออเกมเร็วจัง เกมเร็วมาก
เกมเร็วจริง
ไม่ได้เล่นแล้วมั้งกูเนี่ย ไม่ได้เล่นแล้วมั้ง
ใครรัดเอ็ดพี่ บอกพี่ที
เอ้ย
ใครรัดเอ็ดพี่
You must recover. Four last stop standing.
Thank you.
One op 4 remaining.
Deploy the drone.
Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated.
Nice shot, bro.
ตาย
ได้เลยวะ
กูเกือบตาย
What the fuck เอาอะไร
ใครก็ได้ดูนิวแฮนหน่อยได้ปะ
หน้าสั่นเลย
กลับเหรอ
เอ้า drop แล้วเหรอ
เอาแอม
ที่กำไหนวะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยว
Op 4 last stop standing.
กูได้ยินเสียงตัวติดคำอ่ะ
ทำไมมันยิงโดนมันดังปึกแต่มันไม่ตายเออใช่
กลับไซด์
ลงสองตัวอะไรลงอ่ะว่าเล่นมันไม่ควรลงไหมเหรอ
อะไรนะ
ไม่ไอแมสโทรไม่ควรลงไหมเหรอ
ใช่ไม่โตไม่คนลง
มันกลับไปกันไซส์สิวะส้นเตียน
ก็ที
แมสโทรส้นเตียนนี่ไง
ตายแล้ว
ชัดเจน
เอ็ดตายฟิวตายด็อกกี้ตาย
นั่นไงตรงพัดเหลืองใครกำลังยินเสียงมาทางซ้ายว่าเอาเดินมาทางซ้าย
Operator standing.
แจ็คเกิลตรงพัดตายอ่ะตรงที่ศพอ่ะ
โอเค น้องพี่จะเข้านะ
เดี๋ยวบูนะ
พี่แพน
Defuser is online and active. Op 4 last operator standing.
สวยงาม
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ผมไม่มีหน้าผมรู้สึกว่าผมไม่มีหน้าที่อะไรเลยนอกจากหยิบปืน100 นัดมาเพื่อทำให้มันปั่นป่วนดิ
โต๊ะในไทย โต๊ะในไทยเออะตรงนั้นแหละที่เลนฟอร์สอะ มีตัวหนึ่ง แล้วหลังตัวมีตัวหนึ่ง
คอนเน็ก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 
โอ้ my god
ไป มีอีกตัวมีอีกตัวตรงหลังบอมนั่นแหละ ในหัวเห็นปะมันไม่ใช่นี่หว่า
หน้าต่างเป็นนอนแตก
ระวังมันเดินไหลบูนะ
เนตวะ เนต
ใครก็ได้มาคอเพื่อนบูหน่อย
เดี๋ยวไว้ก่อนกำลังแฟง
ตอนนี้บูหายพี่ไว้พี่เพิ่งขึ้นนะ
ต่างโซลา
เนตอีกรอบ
สวยไปยาหน้ามันวิ่งไหนเอ้ยเอ้ยแอด
อยู่ไหน
ปิงสี่พี่ไว้ปิงสี่ปิงสี่
อีกรอบว่ะ ตาย
ตัวอะไรได้
โซเฟียมั้งพี่ ผมไม่แน่ใจนะผม
แล้วไปไหนวะ
อีกตัว
โซลาสวย
เนี่ย
4 eliminated. Mission successful.
คุยแบบว่า
กูไม่เจออะไรเลย
ช่วงนึงที่แบบเข้าไปคุยใน TS เลยอะ
เหงามาก
TeamSpeak เหรอ TeamSpeak
ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้เขาอยู่ Discord แล้ว ตายตัวนึงนะ
โอ้สวยนี่ไซส์อยู่ไหนเนี่ย
ไซอยู่ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
เอ้าอยู่ อ๋อเออเชี่ยกูเอออะไรของกูนะ คุยเพลินเลย
อ๋อตายอาลีบาย
สวยสวยสวยโดนเข้าsmall bake clear small bake clear
โอเค
clear Crash crash small bake crash small bake
โอเคเดี๋ยวนี่ให้อ๋อโอเคได้ได้ เช็คกูไม่เหลือโดนแล้วเลย ดูกูแตกหมดแล้ว ไปนี่
โอ้เฮียฟิลไม่ล็อกขวาให้กูโอ้ยไม่หัวว่ะ
Monty's in Geisha.
What เกชาสองเกชาสองตัวเกชาสองตัวโอ้ยกูช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะ
อ้าวโอซ่าตายแล้ว
เออโอเออบาวะบาวากับมอนตี้อยู่เอ้ยไม่ใช่บาวาเดอามารุกับมอนตี้ในเกชา
ตาย
อู้สวย
เปิดปะ
นั่นน่าจะอามารุมั้ง
Located a bomb.
ฟอนอยู่ล็อบบี้อยู่ทำไมล็อบบี้วะ
ตายตัวนึงไม่รู้ตัวอะไร My God
โอ้พ่อมึงอ่ะโง่จัง
My bad bro.
ให้เน็ตตรงไหนไหมเดี๋ยวพี่
Same same shield same shield
ตาย
สวย
ตรงไหนอีกไหม
No longer in
ไปในหลังบอมไปในหลังบอมฮุกะในหลังบอมฮุกะไปในหลังบอมฮุกะจุดดิ
Oh, show me on me.
ตรงนี้นะ
เอ้ยบูบาตัวหนึงบูบาตัวหนึงบูบาตัวหนึง
เดี๋ยวบูบ้าเหรอ
ออฟฟิศออฟฟิศอยู่ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศดันไปบูบาได้พี่ดันไปบูบาได้อยู่ออฟฟิศอยู่
You guys can go for plant.
ดันมาหน้าประตูประตูประตู
ตาย
สวยสวย
Nice dead.
ขึ้นบูขึ้นบูไปเลย
โอเค
เคลียร์ของบูเคลียร์ของบูแล้วขึ้นไปเลยเพราะว่าเพื่อนจะเข้าแล้ว
มันมีคน
มันเข้าโดยตรงชั้นสองเลยเหรอเขาไม่มันไม่เข้าจากชั้นล่างเลย
ตายตัว
พี่ก็อะไรพี่
มันไม่มีว่ะ
พี่ไม่
ไม่มีใครไม่มีใครอยู่จากชั้นล่างเลยเฮ้ย
ใกล้มากใกล้มาก
หลังพี่เข้าหลังพี่เข้าหลังพี่เข้า
ไม่ไหนอะ
เนี่ยหลัง
ตรงนี้เหรอ
ตายตัว ยานะตายละ
กูโดนแฟนกูโดนแฟน
เอาวิ่งเลยนะเอาวิ่งเลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย กูเป็นวาเดนอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวปาดฮอเวให้เดี๋ยวปาดฮอเวให้ฮอเวฮอเวตาย
สองตัวสองตัวตรงกู